กราบสวัสดีทุกคนครับ อ่าวันนี้ช่องสูตรลับนำโชคเนาะก็ จะนำอ่าวิธีการคำนวณหา เด่นบน สองตัวมาตัวเนาะ ก็จะเน้นหลักสิบหน่วยนะเพราะเขาเดินมาที่ หลักสิบกับหลักหน่วย สูตรตัวนี้ตัวเลขน้อยน้อยชุดเนาะน้อยตัว <laughs> เออมี คนคอมเมนต์มาว่า เอ้ยสูตร นั้นสูตรนี้ทำไมไม่เอาตัวเลขมาสัก สิบตัวไปเลยเออก็เลยเอาสองตัวให้ดูเนาะ <laughs> สูตรตัวเดียวสองตัวผมก็มีนะ มันก็นำเสนอไปตามสเต็ปเนาะเอ่อสูตรสูตรเยอะเราก็มีตัวตัด ไม่ใช่ว่าให้เลือกเอาทั้งหมดนะ คือเอามาให้ดู เพื่อเป็น แนวทางในการพิจารณาว่า สูตรที่ได้ตัวเลขเยอะๆ แล้วมาชนหาสูตร ที่มันเด่นสองตัวหรือสามตัวอย่างเงี้ยมาจับชนมันจะได้ตัวเลขน้อยลง คือเพราะถ้าเราเอาตัวเลขแค่ตัวเดียวนะ ตัวเดียว เปอร์เซ็นต์การมามันก็น้อย แต่ถ้านำหลายๆสูตรมา จับชนกันอ่าแล้วมัน ชนกันเยอะ มันก็มีสิทธิ์มานะ คือหลักการคำนวณมันก็อยู่ประมาณนี้หลักการคิดการวิเคราะห์นะ ไม่ใช่ว่าเอาสูตรเดียวที่มันเด่นแค่ตัวเดียวหรือสองตัวมาเอ้ยเราก็คิดว่ามันมาแน่นอน อ่ะ มันไม่มีครับ <laughs> เออมันไม่มีว่าเฮ้ยตัวนี้เดินโหทั้งปีไม่มีสะดุดไม่มี การันตีผมฟันว่าไม่มีแน่นอน เออ สูตรต้องมีสะดุดสักวันนะเดินดีมาตลอดบางทีก็สะดุดขาล้มงวดที่เรามั่นใจมากๆงวดไหนไม่มั่นใจ ดันมาซะงั้น <laughs> อ่ะเดี๋ยวเรามาดูสูตรนี้กันดีกว่านะ สูตรนี้งวดก่อนผมก็ใช้พิจารณา อ่า ผมลงให้ดูตอนคลิป ไลฟ์สดสรุปนะงวดที่แล้วได้ ได้อะไรนะได้ศูนย์ กับ ได้แปดกับศูนย์นะที่ผมเน้นศูนย์ให้นะรอบที่แล้วเดี๋ยวรอบนี้ผมลงให้ตั้งแต่ คลิปนี้เลยอ่ะไม่ต้องรอ โค้งสุดท้าย จะได้นำไปพิจารณากับสูตรอื่นว่ามันมีตัวเลขที่ชนกันไหม สูตรก็ ไม่ยากไม่ง่ายนะ แป๊บหนึ่ง ลืมขีด <laughs> ลืมขีดให้อ่ะ มีบวกอะไรอ้าว เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง มา ขออนุญาตใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับ โอเคครับ เสร็จแล้ว อ่ะเรามาดูวิธีการคำนวณกันเลยนะวิธีการคิดพิจารณาเนาะ ว่าสูตรนี้มันทำยังไง ผมจะใช้หลัก ร้อยสิบหน่วยบน บวกด้วยสิบหน่วยล่างนะ อ่ะ ร้อยสิบหน่วยบนบวกด้วยสิบ หน่วยล่าง งวดนี้ออกแปดสี่สามศูนย์หนึ่งเก้าแล้วก็หกห้าล่าง ศูนย์บวกหนึ่งบวกเก้า ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งหนึ่งบวกเก้าได้สิบสิบบวกหกเป็นสิบหกสิบหกบวก ห้าเป็นยี่สิบเอ็ด ก็ไม่ต้องบวกอะไรเพิ่มนะครับยี่สิบเอ็ดก็ใส่ เลข หนึ่ง แล้วก็ ตรงนี้ตำแหน่งนี้ก็คือ จะบวก สองคงที่อีกทีหนึ่ง จะได้เลข หนึ่งบวกสองเป็นสาม โอเค มาดูผล รัฐบาลไทย งวด ถัดมาออก หนึ่งสามสองเก้าศูนย์สามข้างล่างเก้าเก้าเนาะ ก็เลข ที่เข้าสิบหน่วยก็คือเลขสาม เลขสาม เข้าไปที่หลักหน่วยนะ อ่ะ มาดูงวดถัดมาเลยหนึ่งสามสองเก้าศูนย์สามข้างล่างเก้าเก้า เก้าบวกศูนย์เป็นเก้าบวกสามเป็นสิบสองสิบสองบวกเก้าเป็น ยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดบวกเก้าเป็นสามสิบสามสิบก็ใส่เลข ศูนย์บวกอีกสองก็เป็น สอง โอเค ผลรัฐบาลไทยงวดถัดมาเนาะก็ออก หนึ่งสองห้าสองเจ็ดสองแล้วก็ศูนย์เก้าข้างล่าง ศูนย์กับสอง เลขที่มาก็คือเลขสองมา ที่หลักร้อยแล้วก็หลักหน่วยบน แต่เราเน้นสิบหน่วยเพราะฉะนั้นเลขสองเขาก็เข้าไปที่เลขเลขหลักหน่วยเนาะโอเค อ่ะมาดูกันใหม่หนึ่งสองห้าสองเจ็ดสองล่างศูนย์เก้าสองบวกเจ็ดเป็นเก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ด เอ็ดบวกศูนย์ได้เท่าเดิมสิบเอ็ดบวกเก้า เป็น ยี่สิบ ยี่สิบก็ ใส่ ศูนย์กับสองอ่ะ มาดูผลรัฐบาลไทยเนาะ งวดถัดมาออก สองหกสี่แปดเจ็ดสองข้างล่างสามศูนย์ ข้างล่างสามศูนย์ สิบหน่วยเจ็ดกับสองมีเลขสองที่เข้าไปนะ แถมพ่วงด้วย เลขศูนย์มาที่หน่วยล่างห้าว มาดูกันใหม่ สองหกสี่แปดเจ็ดสองสามศูนย์แปดบวกเจ็ดเป็นสิบห้า สิบห้าบวกสองเป็นสิบเจ็ดสิบเจ็ดบวก สาม ได้ยี่สิบ ยี่สิบบวกศูนย์ได้เท่าเดิม ก็ใส่เลขศูนย์ สังเกตว่าสามงวดหลังได้ศูนย์กับ ได้ศูนย์เหมือนเดิมเนาะแล้วก็บวก สองคงที่ก็ได้สองศูนย์กับสองจะมาอีกไหมนะ ผลรัฐบาลไทยงวดถัดมาออกเก้าสองสองหกศูนย์ห้าข้างล่างหนึ่งหก ศูนย์กับห้ามีศูนย์นะโอเค ศูนย์เขายังเดินดีต่อเรื่องครับ มาหากันใหม่เลยมาหาแนวทางกันใหม่เก้าสองสองหกศูนย์ห้าหนึ่งหก หกบวกศูนย์ได้หกบวกห้าเป็นสิบเอ็ดสิบเอ็ดบวกหนึ่ง เป็นสิบสองสิบสองบวกหกเป็นสิบแปด สิบแปดก็ใส่ แปด บวกอีกสองแต้มได้ศูนย์อ่ะ ผลรัฐบาลไทยงวดล่าสุดออกตัวใดหนึ่งหกเก้าห้าสามศูนย์ครับข้างล่างหกสอง สิบหน่วยสามศูนย์มีไหมมีเลข ศูนย์ มานะครับเลขศูนย์ ก็เดินดี ต่อเนื่อง หนึ่งสามมาที่สามศูนย์สองมาที่สอง ศูนย์สองมาที่สองศูนย์สองมาที่ศูนย์ แปดศูนย์มาที่ศูนย์ รอบนี้ จะได้ตัวไหน หนึ่งหกเก้าห้าสามศูนย์ข้างล่างหกสอง ร้อยสิบหน่วยบวกด้วยสิบหน่วยล่างอ่ะ ห้าบวกสามเป็นแปดแปดบวกศูนย์ได้แปด แปดบวกหกเป็นสิบสี่สิบสี่ บวกสองเป็นสิบหก รอบนี้จะได้เลข หก บวกด้วยสอง คงที่ ได้ แปด หกกับแปด ตัวไหนจะมา หลักสิบหน่วย หลักสิบหน่วยเน้นบน สิบกว่างวดเขาเดิน <coughs> เขาเดินมาที่บน หนึ่งเดี๋ยวนะผมขอนับดูก่อนหนึ่ง สองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดลองทำดูสิบ สิบเอ็ดงวดเขาเดินมาที่บน สิบ แล้วก็ เดินมาที่ เอ่อสิบหน่วยล่าง งวดเดียวคืองวดก่อนหน้านั้นงวด เก้าศูนย์หกที่ผมไม่ได้ทำให้ดู เก้าศูนย์หกเขาเข้ามาที่สามกับห้านะ <coughs> เขาได้สามกับห้าเลขห้าลง ล่างอ่ะแต่รอบนี้ อ่ะกี่งวดหนึ่งสองสามสี่ห้า ห้างวดหลังเดินมา ขออภัยด้วยครับ <coughs> เสียงหายหมดแล้วครับ <coughs> ห้างวดหลังเขาเดินมาที่สิบหน่วยบนตลอดนะฮะยังไม่สะดุด รอบนี้หกกับแปดหก เลขหกกับแปดมีชน ตัวอื่นไหมมีชนสูตรก่อนหน้านี้หรือเปล่าเนาะ ระหว่างหกกับแปดแป๊บหนึ่งนะ หกหรือแปดไม่รู้ว่าตัวไหน จะมาสิบหน่วยนะรอบนี้ผมเน้นบนเลยนะ <laughs> หกกับแปดสองตัวนี้สามเอ็ดกคนะ สูตรที่ลงไปก่อนหน้านั้นแล้วก็มีหลายสูตรนะสามสี่ห้าหก สามสี่ห้าหกชนที่หกนะตัวเดียวนะ สูตรสิบหน่วยบน สิบหน่วยบนต้องมา สี่ตัว สี่ตัวก็มาชนกับสูตรนี้หกกับแปด เออ แล้วมีอะไรอีก สูตรหน่วยบนหน่วยบนได้สี่กับห้านะไม่ชนเนาะ สี่กับห้า ก็มาชนสูตร สิบหน่วยบน เอ่อสองสูตรชน สูตรเด็ดแซบแหงก็มาชนกับสูตรนี้นะ สิบหน่วยบน ผมเน้นสูตรนี้ก็ชนกันที่ ตัวเดียวครับ <laughs> เอารอบนี้ก็ลอง นำไปพิจารณาดูว่า เขามีสิทธิ์จะมาไหมระหว่างหก กับแปด หกกับแปดนะ ชอบตัวไหน จัดตัวนั้น แต่ว่าในใจแอดมีแล้วล่ะ <laughs> ชนตัวไหนเยอะสุด ในบรรดาสูตรที่แอดลงให้ดูเนาะ ก็น่าจะ มีชนเยอะสุดตัวนี้แหละ แนวโน้มจะมามันก็มีนะเพราะถ้าชนกันเยอะขนาดนี้ละ <laughs> อ่ะสูตรนี้ก็ ไม่ใช่สูตรสิวิธีการคำนวณเออพูดแบบนี้ดีกว่าเนาะเดี๋ยว มีดราม่าว่าเอ้ยทำไมต้องสิว่าเป็นสูตร <laughs> ถ้าเป็นสูตรต้องเดินมาตลอดเอ้ยไม่ เอาเป็นว่าวิธีการคำนวณเนาะอ่าวิธีการคำนวณ อ่า ส่วนอ่า แนวทางตัวนี้เนาะก็ได้หกกับ แปด หก กับ แปดนะ สูตรต่อไปจะมีอะไรมานำเสนออีก ก็น่าจะใกล้ได้บทสรุปแล้วล่ะนะ อืม สูตรอื่นก็ไม่น่าจะมีอะไรที่แตกต่าง จากสูตรนี้เท่าไหร่นะ ตัวอื่น โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ ฝาก แนวทาง ชุดนี้ไว้ให้พิจารณาอีกชุดหนึ่งเนาะ ก็ขอบคุณทุกการติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสูตรลับนำโชคครับ <coughs> สำหรับวันนี้สวัสดีครับ